สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง 4M Channel นะครับก็แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีกาชาใหม่เข้ามานะฮะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาเปิดพร้อมกับทุกคนเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกิจกรรม Pet Memory นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะแจกของรางวัลฟรีๆให้กับคนที่มาเล่นนะครับกิจกรรมนี้ไม่ต้องเติมก็ได้รับของฟรีนะครับของฟรีเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยที่เราสนใจนะครับจะมีเป็นบัตรนะครับ ultra rare คูปอง1ใบนะครับผมแล้วก็มีกาชา5ใบนะครับผมแล้วก็สุ่มการ์ดแบบธรรมดาอีก5ใบครับทุกคนแจกเพชรอีกเท่าไหร่เนี่ย400 700นะครับผม1,050นะครับ1,550นะครับผมแล้วก็อีก450เป็น2,000เพชร แจกทั้งหมด 2,000 เพชรเลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมแต่ว่าแอบยากไอ้ตรงนี้นะครับแข่งขันให้ได้95กับ105คะแนนขึ้นไป ไอ้บ้ามันยากมากเลยนะฮะไอ้การเก็บรางวัลเนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนรอบๆให้ได้นะครับคือไอ้การที่เราเล่นเนี่ย หลังจากที่เราจำแผนภาพได้แล้วใช่ไหมครับเราจะต้องวิ่งไปเก็บ5คะแนนอีกนะฮะซึ่งมันยากเหมือนกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการแจกอย่างนึงนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมี Shopping Festival เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้ใครที่เป็นสายเติมก็จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะครับสายฟรีก็ตามนั้นนะครับผม <laughs> หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นชุดเป็ดนะครับชุดเป็ดก็ตีขนาดเล็กแรงขึ้นนะครับผมส่วนหัวนี่ก็มีโอกาสตีแล้วติดตาบอดนั่นเองนะฮะ <laughs> ชุดนี้ดูเหมาะกับทุกอาชีพนะเพราะว่าตอนนี้ชุดมันโยกย้ายไปได้หมดเลย มันไม่มีตีบวกนะครับไม่ต้องมีชุดวาคารีก็ได้แต่ใครที่อยากเอาไปตีมาริโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ยตีได้นะครับฟาร์มมอนฟาร์มได้เลยตีบอสมิสเทรดนะครับแต่ว่าตีคนไม่แรงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้มันตี small size นะครับคนเป็น medium size อ่ะนะครับส่วนป่าก็ตีขนาดใหญ่นะครับส่วนหลังนี่ก็คือกันน้ำนะครับผมแล้วก็กันทุกเผ่า 2% นะครับมี EP ATK MTK 2% นะครับใครยังไม่มีตัวที่บวก damage ก็ใช้ลมก็ได้นะแต่ว่าดูภาพรวมแล้วมันก็น่ารักแหละตัวผู้หญิงก็คือน่ารักมากเลยแต่ตัวผู้ชายก็ดูอ่อนแอนนิดนึงนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปสุ่มกันมีกาชาอยู่41ใบนะครับสุ่มไปไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเก็บ point การันตีได้อยู่ถ้ามีชุดการันตีรอบหน้านะฮะแลกได้แน่นอนล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ41ใบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากโหลด Ragnarok Origin นะครับก็สามารถ Download ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมเอาละ10ใบแรกไปเลยฟุ๊บ รอบแรกก็สีม่วงเลย <laughs> รอบแรกก็เกลือมาเลยมีเศษอยู่อันนึงกดเศษก่อนไป มา เฮ้ยเศษก็สีทองเลยว่า ขอทอง8อัน โอ้ยได้บันนี่แฮส เฮ้ย เข้าอยู่นะเอ้ยได้มาแล้ว1หน่วยเอาล่ะทุกคนเนี่ยขอดูซิ ขอดูสีเฮ้ย ก็น่ารักอยู่นะ เอาใส่ในตู้แล้วก็ใส่หน่อยละกัน ขอแบบโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยสิปิดหน้าปิดตา ก็น่ารักอยู่นะ นี่ได้ bunny hat นะฮะ น่ารักอยู่ <laughs> โอเค นะครับผม ขออีก 30 roll ไปทีละ10โบะลุย มา ทองอีก สีม่วงครับ เอาละอีก 20 อันครับ ไป มาหรือเปล่า มา สีม่วงอีกแล้วว่ะ เหลืออีก10ครับ ไป ขอชุดหน่อย ขอชุดมา เอาไปเก็บใส่ตู้ โอ้โห สีม่วงว่ะ สีม่วงว่ะ ได้กาชาส่วนหัวมาอันเดียวเองว่ะทุกคน อ่ะโอเคนะครับสำหรับชุดเนี่ยก็อยากจะได้มันทุกอันนะ เพราะว่าถ้าได้ซ้ำมาเนี่ยเราสามารถนำไป ย่อยเนาะนำไปย่อยนำไปเอาไปแบบแลกหินตีบวกได้อีกอะ่ะเพราะว่าผมต้องการหินกันรถเยอะมากเลยนะครับต้องการหินกันรถเยอะมาก อันนี้ก็น่าจะได้อยู่แหละตีบวกรอบนึงนะฮะครับก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับถ้าหากว่าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลงคลิปอะไรอีกนะครับก็จะได้มีแจ้งเตือนเอาไว้เข้ามาดูให้ทันคนอื่นนะครับผมโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย